เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่ นาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนาทรงเปิดงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจัดขึ้นภายใต้แนวคิดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมไทยความท้าทายของประเทศเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงประดิษฐ์คิดค้นเครื่องกลเติมอากาศที่ผิวน้ำหมุนช้าแบบทุ่นลอยหรือกังหันน้ำชัยพัฒนาทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิทธิบัตรการประดิษฐ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระราชสมัญญาพระบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทยคณะรัฐมนตรีจึงกำหนดให้วันที่ สอง กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันนักประดิษฐ์และเป็นเวทีสำคัญในการเผยแพร่และส่งเสริมผลงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมของไทยให้ได้รับการยอมรับในระดับชาติและนานาชาติเป็นโอกาสสำคัญในการเชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างนักวิจัยนักประดิษฐ์ภาคอุตสาหกรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อผลักดันให้ผลงานวิจัยสามารถนำไปต่อยอดสู่การใช้ประโยชน์จริงในเชิงพาณิชย์และสังคมตลอดจนสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนและบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมเพื่ออนาคตของประเทศโอกาสนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับรางวัลการวิจัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วยรางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติรางวัลผลงานวิจัยรางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้นและรางวัลวิทยานิพนธ์ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลจำนวน สิบสอง ผลงานอาทิผลงานเรื่องนวัตกรรมหมุดจัดฟันขนาดเล็กความแข็งแรงสูงโดยเพิ่มประสิทธิภาพจากกระบวนการปรับผิวแบบการยิงอนุภาคละเอียดพร้อมทั้งทดสอบประสิทธิภาพเพื่อขึ้นทะเบียนอย.และการพัฒนาสู่เชิงพาณิชย์อย่างยั่งยืนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนวัตกรรมผ่านการออกแบบใหม่ให้มีรูปร่างการใช้งานที่เหมาะสมกับคนไทยและการทำงานของแพทย์มากยิ่งขึ้นผลงานการศึกษาและรวบรวมการใช้พันไม้ประดับลายหม้อปูรณคตะในศิลปกรรมล้านนาของมหาวิทยาลัยแม่โจ้จากการศึกษาพบว่าในวัฒนธรรมล้านนามีการใช้พันไม้ตามธรรมชาติมาออกแบบจนเกิดเป็นลวดลายประดับในงานศิลปะในพื้นที่เรียกว่าลายหม้อดอกนำรูปแบบพันธุ์พฤกษามาออกแบบเป็นงานศิลป์ทั้งงานจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ทั้งยังแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของลายในแต่ละพื้นที่พัฒนาการและปรับใช้ในยุคสมัยต่างๆเป็นประโยชน์และสร้างองค์ความรู้ใหม่ในศิลปกรรมล้านนาผลงานเรื่องระบบการจัดการจราจรอวกาศของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน ปัจจุบันจำนวนวัตถุอวกาศที่โคจรรอบโลกมีมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านชิ้น แม้บางชิ้นจะขนาดเล็กแต่สามารถสร้างความเสียหายต่อดาวเทียม หรือไม่สามารถปฏิบัติงานต่อได้กลายเป็นขยะอวกาศ ส่งผลกระทบกับประเทศไทย ด้านความเสี่ยงการชนของดาวเทียมไทยกับขยะอวกาศ ขยะอวกาศตกลงบนประเทศสร้างความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สิน และค่าบริการแจ้งเตือนที่สูงการวิจัยนี้จะช่วยจัดการจราจรอวกาศเพิ่มความปลอดภัย และความมั่นคงทางอวกาศ ลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ เพิ่มขีดความสามารถพัฒนาเทคโนโลยี นวัตกรรมอวกาศของประเทศไทยอีกด้วย ส่วนรางวัลผลงานวิจัยและนวัตกรรมเรื่องสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน แปดสิบเก้า ของมหาวิทยาลัยนเรศวร ปัจจุบันเกษตรกรภาคเหนือนิยมปลูกสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน แปดสิบ ต่อมามีการปรับปรุงพันธุ์จนได้สายพันธุ์ที่มีความแตกต่างโดดเด่น ได้รับพระราชทานชื่อว่าพันธุ์พระราชทาน แปดสิบเก้า สายพันธุ์นี้มีขนาดผลปานกลางถึงใหญ่ ผิวผลมีสีแดงเข้มถึงแดงเลือดหมู ขนาดแก่เต็มที่รสชาติหวานกลิ่นหอม มีปริมาณสารแอนโทไซยานินสูง มีประโยชน์ต่อสุขภาพในการป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ สามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรมากขึ้น ขณะนี้ดำเนินการส่งเสริมเกษตรในเขตภาคเหนือ และสถานีเกษตรหลวงหลายแห่ง เพื่อเพิ่มผลผลิตตามความต้องการของตลาด ผู้ที่สนใจสามารถร่วมงานได้ถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้